โหลเจมส์เซิร์ฟ4ใช่ไหมเพื่อน
เซิร์ฟ4
โอเคเดี๋ยวกูตามน้องๆเข้าหน้าแป๊บนึงเพื่อน
เอาเซิร์ฟ4ตรงไหนดี
มึงเริ่มมาเลยก็ได้แล้วโป๊กมาหากูเพื่อน
ได้
ได้เพื่อน เฮ้ยมึงตั้งชื่อคนหนึ่งเด็ดเซิร์ฟ4
ครับพี่
เดี๋ยวพี่มาบอกสถานที่เดี๋ยวรอเจมมันโป๊กมา
เอาสนุกกันอะไรไปขาย
นี่มันเฮี้ยจริงๆกูนึกว่าจะเก็บไว้ใช้เอง
ไม่มันไม่ก็ใช้เหมือนกันมันก็ให้แก๊งไง
เดี๋ยวถ้าแถวนี้แม่งมีตัวองค์ตัว X ตัวอะไรสักตัวนะเดี๋ยวรู้งั้น
ไม่ให้ไม่ได้เลยไงแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมีแน่
เดี๋ยวถ้าแถวนี้มียามไอ้สัตว์
อะไรมากหรอกก็แค่รอมา3 อาทิตย์ละยังไม่ได้เลยสักอัน
ไม่ก็มึงก็รับดิชิบหาย
ไม่กูมาเพราะอะไรรู้ป่ะกูมาเพราะเย่เย่เย่เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มาดูก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ฟังนะแฟง กูอ่ะไม่เคยเจอใครดีเท่า จอห์นนี่วอลเกอร์ถ้ามึงบอกว่าขัดสนจอห์นนี่เอาให้มึงตลอด
ผมก็แย่ช่วงนี้
ผมก็ support แกตลอดแหละ
มึงฟังนะแล้วช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตขายดีด้วยกูไปดูอยู่
ธุรกิจมันก็มีบ้างมีขึ้นมีลง
คือนี่ผมก็ support แกแหละแหมวันละแสนสองแสนอะ
วางของปุ๊บไอ้เฮียนั่นมาซื้ออย่างไวเลยนะเกือบไม่ได้กำไร
เฮ้ยแต่วันนี้รับเงินนะ เปิดอยู่ไหนเนี่ย
อะไรนะ
วันไหนพี่ได้เงินพี่เปิดก็ไม่อยู่
แบงค์ปะ
กูบิดกัน
เราตามไปเปิดกัน
ไม่สนิทบิดบอท
เฮ้ยรีไมมีโยเนครับชื่ออะไร
มีอะไรกันอะ
ไอ้ครับเนี่ยมาทำอะไรแรงเขียวครับเนี่ย
มีอะไรกันอะ
เมื่อเช้า
หึมไหมอะหึมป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 ะ
เมื่อเช้าพวกเปมันลงไปป่วนใช่ไหม แล้วก็โดนยิงตายแหละแต่มันก็ต่างคนต่างยิงกันตายอ่ะเข้าใจปะ ไอ้เปอ่ะมันตายเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนจะกินข้าวอ่ะก็เลยยืนเหม่อทางเข้าก็คือตรง warp get ไหม แล้วพอไอ้ที่นั่นตายอ่ะไอ้ที่นั่นขึ้นมาแล้วก็พูดทำนองว่าแบบ มึงยืนเฝ้าทำไมมึงเป็นยามเหรอ พูดข้างบน
รปช็อตรปภอ่ะ เฮีย
นั่นแหละ
แต่ว่าล่าสุด
ไอเปเหรอไอเปโดนเหรอ
รายชื่อออกจากสล็อต
ไอเปเหรอไอเปโดนเหรอ ใช่ป่ะไอเปใช่ไหม
ใช่ ก็สมแล้วที่โดนด่าเป็นยามอ่ะ ถึงเวลาพี่
ใช่ครับใช่ครับ
พร้อมคุยไหมครับหรือว่า
ไปพี่
ฮัลโหล
ยังมีแค่3 คนเหรอครับ
เป้
รอ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนได้ยินไหม
เอาที่อยู่ครับ
ได้ยินเปล่า เป้
เห็นหัวกันหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมตอนแรกก็ฟาร์มครับ
อย่าพูดอย่างนั้นสิพี่
ก็อยู่ฟาร์มแล้ว
ตรงไหนเนี่ย
มาลองคุยเหมือนกัน
น้ำหมู
ยืนหน้าไป
น้ำหมูใส่สูทแล้วด้วยกลัว
เอ้ยแล้วกูยาวเลยทีเนี้ยกูบอกเลย หน้ากูเหมือนตรงไหนวะ ส่งผลเยอะด้วยเรื่องนี้
เสียงเกมสะดุดจังใช่หรอ แป๊บนึง
ฝากเป็นแอบ
แป๊บนึงแก้ก่อนใจเย็นๆคนดูทุกอย่างแก้ได้
หรอ
คิดถึงก็มาเล่นด้วยกันครับคิดถึงก็มาเล่นด้วยกัน
ทุกอย่างแก้ได้ แก้ขัดไปก่อน ได้ยินยัง
ฮัลโหล
เมืองมันไม่ได้หน่วงครับไปที่ stream ผม เหมือนเดิม อ้าว ไม่ใช่แล้วอันนี้
ชื่อโทมัสออกไปแล้ว
คนชื่อโทมัสอยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับพี่
น่าจะไม่อยู่ครับ
เอาออกไปแล้วครับ
ทำไมถึงเอาออกครับ
ผมเคยบอกไว้แล้วครับว่าถ้าจะลงไปเล่นอ่ะถ้ามีปัญหาผมไม่เอาไว้ในแกงครับ ถ้าลงไปแล้วแบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ
พวกคนก็รับทราบว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่แล้วก็
เวนี้เลยครับ
ตอนที่
งั้นพวกคุณก็รับผลแทนแล้วกัน
เดี๋ยวภายในแก๊งรับสภาพเองครับ ผมรู้สึกโอเคกว่า การที่มีเขาอยู่
เอาในมุม91นะครับคิดว่ามัน ไอเรื่องเนี้ยมันสมควรไหมหรือว่ามีเหตุผลอะไรที่แบบ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะมีแบบเหตุผล ทาง91อาจจะมีเหตุผลอยู่แล้วก็ได้
ผม
ถึงเกิดเรื่อง
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมก็ไม่รู้ว่าแกจะไปพูดทำไมอ่ะ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ให้น้องคนที่ อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานเล่าก็ได้ครับอยากฟังไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวหัวฟ้านะหัวฟ้าเอตีอ่ะ
หนักเลยทีนี้ ก็ง่ายๆครับคือผมอ่ะไม่ได้ใส่ชุดแกงไม่ได้ใส่หรอกครับแต่ผมอยู่ข้างบนผมใส่ชุดสีขาวก่อนลงเดเวิร์แล้วผมก็ยืนเฉยๆครับผมมือ และทีนี้เหมือนแบบว่าน้องคนโผล่ขึ้นมาจากข้างล่าง หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆก็เดินมาข้างๆผม แล้วก็พูดแล้วก็กดลงไปเลยซึ่งผมก็งงว่าอ้าว กูทำอะไรผิดเนี่ย หน้าตากูเหมือนยามตรงไหนเนี่ย กูแค่ยืนเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะใช้คำนี้แล้วกัน
เราพอแมน
ไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยครับประเด็นน่ะ
ขอฟังประโยคที่เขาพูดได้ไหมครับเล่ามั่วซั่วแต่เลยครับ
ไม่อย่าเลยครับเรื่องนี้
เขาพูดว่าอะไรพี่ก็อธิบาย
ไม่ต้องพูดจะได้รู้ไง
เขาจะได้รู้ไงว่าคำพูดคนของเขาเป็นไง
ไม่ก็คือครับก็คือก่อนลงเนี่ยเขาก็เดินมาใกล้ผมแล้วก็บอกว่าเป็นยามเหรอวะยืนเฝ้าประตู ผมก็งงอ้าว กูยืนเฉยๆกูผิดอะไรเนี่ยผมงงแบบงงตรงนี้มากเลยกูทำอะไรผิดเนี่ย
รปภแมน
เป็นคำถามที่แบบว่าไม่น่าถามออกมาจากปากใครสักคนนึงคนไม่รู้จักกันอ่ะไม่เคยทำอะไรต่อกันมาก่อนอ่ะ
ผมว่าได้ยินก็เอาง่ายๆก็เป็นทำนองแบบแตะมากกว่าผมว่า
ผมก็ไม่รู้ว่าฉุนอะไรมาผมไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะผมก็ไม่เคยไปยุ่งย่ามอะไรเลยนะ ไม่ได้รู้จักอะไรกันเป็นการส่วนตัวหรือว่าแบบอะไรพวกนั้นด้วย
แต่ข้างบนเราถามก่อนว่าเราเคยมีปัญหาแบบข้างบนอ่ะ
ไม่มีครับ
นี่ผม ไม่รู้ว่าผมแบบผมไม่ได้อคตินะแต่ผมแค่แบบคิดแบบอันนี้ความคิดผมนะ อาจจะแบบไปโดนข้างล่างมาแล้วแบบมาใส่อารมณ์ข้างบนนะครับ ผมไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่อันนี้คือความคิดผมอะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นครับ
แต่ซึ่ง มันมีกฎอยู่แล้วครับว่ามัน ข้างล่างมันก็เป็นเรื่องของข้างล่าง มันจะมาต่อข้างบนไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
แต่อันนี้คุณพูดข้างบน
แจ้งผมเตือนไปแล้วครับว่า
คุณก็รับผลไปซะ
มันมีกฎถ้าแบบทำผิดกฎแล้วก็
อุดนะ
มีปัญหาแบบมาถึงแก๊งอ่ะผมไม่เอาไว้อยู่แล้วครับ
คือถ้าในฝั่งของผมถ้ามันมีอ่ะผมก็จะมีบทลงโทษของผมเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีใครแจ้งมานะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ เป็นไงดีครับทางออก
ทางเดียว
ลองคิดมาได้เลย
ทางออกมีทางเดียว ออกประตู สู่ 100M
ให้ฝั่งพี่ ตัดสินใจเลยก็ได้ครับ
เอาที่พี่ตัดสินใจนะครับพี่หลงว่าผมต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่าคนของผมไม่ดีจริงๆ
พี่หลงพี่เปรมมีอะไรพูดพี่
พูดเลยพูดเลยไป
เลยพี่
ไม่มีครับพี่
อ้าว
ในวันเก้าอี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
เอาไป100M 100M 100M
50M
ถือว่าใจดี
เตียน 50M
เป็นนัดวันได้ไหมครับพี่
ช่วงไหนครับ
พอดีต้นเดือนผมมีไปข้างนอกกันทั้งหมดเลยครับ
ครับ
4 5 6
เอาวัน
จิ้งจกยัดไส้
ครับลองพูดมาก็ได้ครับ
9ก็ได้ครับ9อ่ะหรือว่าพี่มีวันที่สะดวกก็ได้ครับแต่ขอหลังวันที่7เป็นต้นไปหลังวันที่7วันที่8
หลังวันที่7ก็คือวันที่8
ใช่ครับหลังวันที่8เป็นต้นไปแล้วก็ได้ครับ
หลังวันที่7หลังวันที่8
คือ4 5 6ครับพี่อันนี้ผมขอพูดนี้นะพวกผมมีไป meeting กันครับก็คือกลับมาน่าจะนอนพักวันที่8วันนึงก็คือ9ก็คือพร้อมเลยครับพี่คือหลังจากนั้นก็คือพี่นัดได้เลยครับแบบหลังวันที่9ไป
งั้นเดี๋ยว
เที่ยวสนุกอยู่แล้วผมว่า
ผม คุยกันก่อนแล้วเดี๋ยว
ได้ครับพี่
โอเคจบ
ติดต่อไป
วันนี้ไม่มีแทงกัน
นะครับเรื่องแบบคำ
รายงานข่าวเพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดี
ผมจัดการปัญหาไปแล้วครับ
คือถ้าเราตีกันเสร็จมันก็น่าจะจบอะไรเรียบร้อยครับไม่ถึงขนาดแล้วครับ
ได้
เข้าใจ
โอเคจบไม่ได้มีเดือดอะไรเราเข้าเซิร์ฟซ้อมดีกว่านี่ดีกว่าเดือดกว่าเยอะปวดหัวอีกแล้วกูไว้นั่นเลยต้องเก็บแล้วจังหวะเนี้ยจอดไว้นั่นแหละ
มีกี่คนเหรอครับ ได้ครับ
มาละ sorry เข้าน้ำมาที่ปวดท้อง
เดี๋ยวให้พี่ก๊อตถามกันได้มั้งว่ามีกี่คนเรามีประมาณ33มั้งพี่ตอนนี้